สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มการกดถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดการกดถูกใจหรือว่าผู้ติดตามแฟนเพจน้อยนะครับอะไรอยากจะเพิ่มเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ อ่าเราจะเจอเว็บแรกนะครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับอ่าหรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนก็ได้นะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ เอาพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับอ่าข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับอ่าหรือใครไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับหรือว่าสมัครใช้ด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้ด้วยการกรอกข้อมูลเนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับ อ่าก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับ อ่าช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารเหมือนกันนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับ อ่าและในช่องทางชิวเพย์ตรงนี้นะครับก็ใช้ได้อ่าจะใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ อ่าก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอ่าช่องและทุกช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างนะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับคุณผู้ชมก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ อ่าด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook คุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับเอาวันนี้เราจะเพิ่มอ่าถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามแฟนเพจนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาครับ อ่าเดี๋ยว อ่าตรงนี้เลยนะครับก็เลือกมาที่เพิ่มถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามแฟนเพจนะครับตรงนี้นะครับ อ่าก็เลือกเข้ามานะครับอ่าแล้วก็มาดูที่บริการนะครับอ่าก็จะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้นะครับก็จะมีอ่าเลยราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับอ่าก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะเลือกเป็นตัวไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็นอ่าตัวที่สองตรงนี้เลยนะครับ เอาพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะแนะนำนะครับให้ผู้ชมนะครับอ่านตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับในส่วนของลิงก์เนี่ยก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับเราก็มาที่หน้าแฟนเพจนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามเนี่ยครับ อ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ อันในส่วนปริมาณนะครับ อ่ะเขาบอกขั้นต่ำมาที่หนึ่งร้อยนะครับถึงหนึ่งล้านนะครับผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดอ่าผู้ติดตามบวกถูกใจแฟนเพจไปเท่าไหร่เนี่ยก็อ่าใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าแล้วก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ เอาพอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ เอาล่ะต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับอันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้สั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับอ่าตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของคุณผู้ชมดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับอ่ายอดติดตามบวกถูกใจแฟนเพจนะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าในส่วนตรงนี้จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการก่อนที่จะกลับไปดูนะครับยอดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับผมก็จะอ่าแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับถ้าเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับก็จะมีให้เลือกสองช่องทางนะครับในการติดต่อแอดมินนะครับ อ่าก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับอ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับอ่าแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในอ่าในเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมก็มาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับอาจจะต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราอ่าค่าแนะนำนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับอ่าในเมนูนี้ก็เป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกมาเนี่ยเขาก็จะคืนเงินเข้าเครดิตเราตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีอ่าประวัติการยกเลิกออเดอร์นะครับบอกอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ยอดการกดถูกใจนะครับอยู่ที่สามสิบเก้านะครับยอดผู้ติดตามอยู่ที่สามสิบแปดคนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับว่าอ่ายอดขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับอ่ายอดการกดถูกใจก็ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วนะครับยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดกันแล้วนะครับ อ่ะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่ะผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างหรือว่าพูดเร็วไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่ะแล้วต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ